ขั้นตอนในการติดตั้ง ชุดเจาะยางนะครับ ขั้นแรกก็คือเราจะทำการทำความสะอาดผิว เปลือกนะครับบริเวณที่เราจะติดตั้งนะครับ โดยการขูดเปลือกออกเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ติดตั้งกระเป๋าในการนำส่งก๊าซนะครับ โดยจะใช้ เหล็กนำส่งนะครับ ครอบไปกับ ตัว หัวเจาะตรงนี้นะครับ ความลึกจะถูกบังคับไว้แล้วโดยเหล็กนำส่งนะครับ วางเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ค้อนตอกนะครับ ก็ใช้ค้อนนะครับตอกเข้าไปนะครับ ให้ สุดตรงเหล็กส่งเลยนะครับ ครับ เมื่อตอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่ามีน้ำยาง ไหลออกมานะครับ เนื่องจากว่าฤดูฝนเนี่ย เจอปัญหาว่าต้นมันเปลือกขยายเร็วนะครับทำให้ ตัวกระป๋อเก็บก๊าซเนี่ยมันรั่วนะครับ จะส่งผลต่อการให้ผลผลิตที่ลดลงนะครับ เราก็จะ ต้องนะครับ รอให้น้ำยางตัวนี้นะครับแห้งก่อนนะครับ แล้วต่อไปก็จะใช้ ซิลิโคนนะครับในการช่วยอุด ตามรอยต่อระหว่างกระเปาะกับเปลือกนะครับ เพื่อที่จะให้ก๊าซไม่รั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างของการรั่วของก๊าซนะครับให้ดู ครับหลังจากทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งวันนะครับน้ำยางก็แห้งแล้วเราก็จะทำการ ลอกเอา น้ำยางนะครับลอยน้ำยางออก ตรงรอบๆกระเป๋านะครับ อ่า ลอกออกก็จะเห็นรอยต่อนะครับ ระหว่างกระเป๋าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการอุดซิลิโคนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงฤดูฝนเนี่ย ต้นเปลือกมันขยายเร็วนะครับ ทำให้ ตรงรอยต่อนะครับกระเปาะกับเปลือกเนี่ยมันรั่วเร็วนะครับ เราก็จะทำการใช้ซิลิโคนเนี่ย อุดนะครับ ซิลิโคนที่ใช้ก็เป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ ซิลิโคนตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ใช้ซิลิโคนยิงเข้าไป ตรงรอย ต่อ เพื่อที่ว่า ฮอร์โมนเอทิลีนนะครับหรือก๊าซเอทิลีนเนี่ย จะได้ไม่รั่วนะครับ จะช่วยยืดอายุของการย้ายจุด ได้นานขึ้นนะครับ เป็น ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เป็นการอุดซิลิโคนนะครับเรียบร้อยแล้ว หลังจากซิลิโคนแห้งแล้วนะครับเราก็จะอัด ก๊าซนะครับเติมก๊าซเติมฮอร์โมนเอทิลีนนะครับ เราก็จะเช็คก่อนอื่นเช็ค ว่ามันรั่วหรือเปล่านะครับ จากการยืดหลอดนะครับ กดเช็คดูนะครับว่ามันเด้งอยู่ไหมนะครับเช็คดู ถ้าเด้งออกมาอย่างนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่มีรอยรั่วออกมา เราก็จะทำการเติมก๊าซนะครับ กดลองนะครับไล่ก๊าซไล่ลมนะครับ เรากดเติมก๊าซเข้าไป นะครับอย่างนี้ ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเติมฮอร์โมน ได้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับเราก็จะทำการเจาะนะครับ โดยใช้สว่านนะครับปรับเกลียวให้หมุนออกนะครับ เจาะ รอบๆบริเวณ ที่เราเติมฮอร์โมนไว้นะครับ เจาะหนึ่งครั้งนะครับเว้นไปสองวันแล้วก็ครั้งที่สองเจาะ ด้านตรงข้ามนะครับเจาะเวียนไปเรื่อยนะครับ วิธีการเจาะคือเจาะเฉียงอย่างนี้นะครับให้ตัดท่อน้ำยางนะครับ แล้วก็ เสียบหลอดเข้าไปนะครับ หลังจากเจาะแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้น้ำยางไหลไปนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับมันก็จะหยุดไหล